สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Bcosmo จะมาแนะนำเครื่องวัดความดันอัตโนมัติค่ะ ของรุ่น OMRON นั่นเอง คือรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น HEM-7124 นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ ฟังก์ชันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถเอาไปใช้งานได้ง่าย ๆที่บ้านค่ะ และรุ่นนี้นะคะ ฟังก์ชันของเขาจะเป็นแบบเสียงเงียบค่ะทุกคน หรือใช้งานง่ายๆได้ด้วยตนเอง ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นหน้าจอ LCD ขนาดนี้เลยค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กระทัดรัด แล้วก็เล็ก แล้วก็พกพาได้ง่ายอีกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ จะเป็นการใส่ถ่านแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดความดันของ OMRON รุ่นนี้กันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะทุกคนให้สังเกตตัวท่อลมตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการใส่เข้าไปได้เลยนะคะ และจะได้ยินเสียงคลิก แบบนี้ค่ะ ในการใช้งานของตัวผ้านะคะ ก็สวมใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ทำการปิดกับตัวผ้าแบบนี้ที่ไม่ให้แน่นจนเกินไป และไม่ให้หลวมจนเกินไปนะคะ เพียงกดปุ่มตัวนี้นะคะ คือปุ่ม start stop นั่นเอง พอหลังจากที่ได้ทำการวัดเนี่ยบอกเลยว่าเสียงเงียบมากนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถดูค่าได้จากบนหน้าจอแบบนี้ได้เลย และนี่นะคะก็คือเป็นเครื่องวัดความดันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานภายในบ้านอีกด้วย หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อในตะกร้าของ Bcosmo ได้เลยนะคะ